สวัสดีค่ะมาพบกับเราในช่องพังรถไทยนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ในช่วงเช้าๆนะคะวันนี้มีสาวน้อยของเรานะคะตื่นสายนะคะแม่ๆค่ะมาพบกับบรรยากาศนะคะในช่วงเช้าๆนะคะของหมู่บ้านช้างของเรานะคะแม่ๆค่ะนี่เลยนะคะ ตะวันจะขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าสาวน้อยของเรายังไม่ตื่นเลยนะคะแม่ๆค่ะยังไม่ตื่นเลยนะคะดูค่ะ นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะเสียงโกนด้วยนะคะเสียงโกนด้วย โอ้โห นอนหลับสบายเลยนะคะแม่ๆค่ะบรรยากาศนะคะลมหนาวด้วยนะคะก็เลยทำให้นะคะน้องไทยของเรานะคะนอนตื่นสายนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ก็เกือบจะหกโมงเช้าแล้วนะคะคนสวยก็ยังไม่ตื่นเลยนะคะสาวน้อยยังไม่ตื่นเลยนะคะแม่ๆค่ะเกือบจะหกโมงเช้าแล้วนะคะน้องไทยของเรายังไม่ตื่นเลยนะคะอันนี้บรรยากาศนะคะแม่ๆค่ะบรรยากาศในช่วงเช้านะคะอ่ะตะวันก็จะขึ้นแล้วนะคะแม่ๆค่ะตะวันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะแต่น้องไทยของเรายังไม่ตื่นเลยนะคะแม่ๆค่ะยังไม่ตื่นเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลุกแล้วลุกแล้ว <laughs> ออกมาแล้วโอ้ยเป็นไงลูกเป็นไง นอนนานมากนะคะตื่นสายนะคะตื่นสาย มาแล้วนะคะมาแล้วตื่นนอนแล้วนะคะ บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะคะของหมู่บ้านช้างของเรานะคะแม่ๆค่ะนี่เลยนะคะ เกือบจะหกโมงเช้านะคะคนสวยเพิ่งตื่นนะคะเพิ่งตื่น ตื่นมาแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ตื่นมาแล้วนะคะโอ้โหตื่นมาก็กินเลยเนาะนี่โอ้ดูนะคะดู ตื่นมาก็กินเลยนะคะ มาเล่นเล่นทักทาย <laughs> ทักทายเดี๋ยวลูกอ่ะ โอ้โหตื่นมาเล่นเลยเหรอ คนสวย ไหน เราไปสำรวจนะคะคนสวยของเรานะคะในช่วงเช้าๆนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราก็เจอผื่นนะคะในช่วงเวลาประมาณนี้นะคะแม่ๆค่ะ เวลาประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเดินดูนะคะ เดินดูนะคะในรอบๆตัวนะคะคนสวยของเราก่อนนะคะแม่ๆค่ะ โอ้ไม่มีแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ผื่นไม่มีขึ้นแล้วนะคะ ผื่นยุบลงหมดแล้วนะคะแม่แม่ค่ะผื่นยุบลงหมดแล้วนะคะ ด้านนี้ก็ไม่มีนะคะด้านนี้ก็ไม่มีนะคะไหนดูขอดูตาหน่อยโอ้ยผายลมเสียงผายลมด้วยเสียงผายลมด้วยนะคะแม่แม่ค่ะเสียงผายลมด้วยจ้า นะคะ ไม่มีแล้วนะคะไม่มีผื่นแล้วเนาะด้านนั้นไม่มีแล้วนะคะ ไหนดูด้านนี้หน่อย ไหนดูก่อนนะคะดูก่อน อ่าหายแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ไหนดูช่วงนี้ก่อนช่วงตา ตาก็ไม่ปูนะคะแม่แม่ค่ะ ตาก็ไม่ปูนะคะ ตาก็ไม่ปูนะคะ คนสวยหายแล้วนะคะเก่งมากเลย หายไวนะคะรอบนี้ โอ้โหตาไม่ปูนะคะตาไม่ปู <laughs> ดูบรรยากาศนะคะแม่แม่ค่ะ อ่าตะวันขึ้นนะคะเริ่มจะขึ้นนะคะแต่คนสวยก็วันนี้เช้านี้ก็ตื่นสายนะคะคนสวยของเราวันในเช้านี้ตื่นสายนะคะแม่แม่ค่ะ ตื่นมาเราก็ อ่าสำรวจนะคะสำรวจในร่างกายนะคะของคนสวยของเรานะคะแม่แม่ค่ะอ่าว่า อ่ามีผื่นขึ้นมาเพิ่มหรือเปล่านะคะอ่าเราต้องสำรวจคนสวยของเรานะคะ โอ้ ตื่นมาก็กินเลยเหรอลูกฮะ ตื่นมากินเลยเหรอโอ้ดูนะคะหญ้าเมื่อคืนนะคะ หญ้าเมื่อคืน <laughs> ก็กระจัดกระจายนะคะแม่แม่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะอ่านางก็อ่า นางก็จะนอนนะคะ ตรงหลุบตรงนั้นเนาะแม่แม่ค่ะแล้วก็เอาหัวนะคะเกยขึ้นตรงตรงเนินนะคะตรงเนินนะคะแม่แม่ค่ะ เวลาน้องอ่าช่วงที่อันนี้จะเป็นตรงที่นอนน้องนะคะแม่แม่ค่ะในทุกๆคืนนะคะอ่าน้องก็จะเอาตัวนะคะจะเอาตัวนอนในหลุมนี้นะคะ ในหลุมนี้แล้วก็เอาหัวนะคะ <laughs> เอาหัวขึ้นไปตรงเนินนั้นนะคะเพื่อเป็นหมอนเนาะแม่แม่ค่ะเพื่อเป็นหมอนนะคะหนุนนะคะหนุนอ่าเป็นหมอนหนุนนะคะแม่แม่ค่ะโอ้โหน้องฉลาดมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะตัวเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนินนะคะเนินตรงด้านล่างเนาะแม่แม่ค่ะเนินตรงด้านล่างนะคะแล้วเขาก็จะใช้หัวของเขานะคะหนุนนะคะหนุนตรงนั้นเลยนะคะแม่แม่ค่ะหนุนอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ บรรยากาศลมหนาวนะคะในช่วงเช้าๆก็ ลมหนาวเย็นนะคะแม่แม่ค่ะลมหนาวเย็นนะคะในช่วงเช้าๆประมาณนี้นะคะแม่แม่ค่ะบรรยากาศหนาวเย็นเหมือน หน้าหนาวนะคะหน้าหนาว ตื่นมาก็กินนะคะกินต่อนะคะอึออกนะคะระบายออกแล้วก็มากินกินอาหารต่อนะคะแม่แม่ค่ะเขาจะเก็บอ่าจะเก็บนะคะกินอาหารต่อนะคะ โอ้ยเนาะ นอนตื่นก็นอนตื่นสายนะคะตื่นสาย ใช่ไหมนี่เออนอนตื่นสายนะคะแม่ค่ะนอนตื่นสายนะคะ มีนอนตื่นสายด้วยนะคะ เออสาวน้อยผู้ตื่นสายนะคะ สาวน้อยคนสวยวันนี้ตื่นสายมากเลยนะคะไหนดูหน้าตามอมแมมไหมวันนี้ โอ้ยฟันยังไม่แปรงเลยกินต่อแล้วเหรอลูกฮะ ฟันยังไม่แปรงเลย กินต่อแล้วเหรอคะ คนสวยดูนะคะ <laughs> หน้ายังไม่ล้างฟันยังไม่แปรงนะคะ กินอาหารต่อแล้วตื่นมา เออขาดไม่ได้เลยใช่ไหมลูก <laughs> อ่า นิ่งเหมือนหลับ ขยับมันตื่นนะคะ ขยับมันกินนะคะ <laughs> นิ่งเหมือนหลับขยับกินเลยนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ค่ะ ในช่วงเช้าๆนะคะ กับครอบครัวน้องไทยของเรานะคะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ได้ส่งมาให้น้องไทยของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะ ที่ได้ส่งมาให้น้องไทยของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เขียวเขียวดังมาก <laughs> เออเขียวดังมากเลยนะคะแม่ๆค่ะ บรรยากาศนะคะ ในช่วงเช้าๆนะคะแม่ๆค่ะนี่เลยนะคะ บรรยากาศนะคะหมู่บ้านช้างของเรานะคะ ในช่วงเช้าๆนะคะแม่คอนก็วันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะแม่ๆค่ะนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะได้ทำกับข้าวนะคะทำกับข้าว เช้านี้ก็จะ เส้นมาเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ ในเช้านี้นะคะ ในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็นึ่งข้าวแล้วก็รอ ทำกับข้าวแล้วก็รอ ทำเป็นตักใส่บาตรนะคะ ในช่วงเช้าด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ในช่วงเช้าๆของหมู่บ้านช้างของเรานะคะแม่ๆค่ะ อันนี้จะตะวันก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นนะคะแม่ๆค่ะนี่นะคะทอแสงขึ้นมาแล้วนะคะแม่ๆค่ะทอแสงขึ้นมานะคะสำหรับ บรรยากาศในช่วงเช้าๆของหมู่บ้านช้างของเรานะคะแม่ๆค่ะนี่เลยวันนี้ท้องฟ้าก็ ก้อนเมฆลมนะคะก้อนเมฆลมหนาวนะคะแม่ๆค่ะ แม่คอนก็ นึ่งข้าวไว้แล้วก็จะทำกับข้าวนะคะ เพื่อ ภาษาอีสานแล้วก็เรียกปรุงข้าวเนาะแม่แม่ค่ะปรุงข้าวให้กับ ปู่ย่าตายายนะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนะคะแม่แม่ค่ะในเช้านี้นะคะแล้วก็จะใส่บาตรเช้าตอนเช้าด้วยนะคะ นี่นะคะก็เตรียมนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปทำนะคะแม่แม่ค่ะ คนสวยคนสวยชอบใหญ่เลยนะคะนี่นะคะ กินอาหารอร่อย ตื่นมาก็ไม่พูดไม่จากับใครเลยนะคะ กินอย่างเดียวนะคะแม่แม่ค่ะกินอย่างเดียวนะคะ ไม่ยอมพูดยอมจากับใครเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ตื่นก็ ตื่นแล้วนะคะตื่นแล้วตื่นแล้วก็จะได้มาทำความสะอาดนะคะให้กับน้องไทยของเรานะคะเดี๋ยวจะให้ ได้ไปตัดหญ้านะคะแม่แม่ค่ะแต่เช้านะคะตัดหญ้าแต่เช้า นี่เลยนะคะ ยืนกินแบบ โอ้โหนี่นะคะกับบรรยากาศนะคะในช่วงเช้าๆของหมู่บ้านช้างของเรานะคะแม่ๆค่ะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะคนสวย ยืนแบบนิ่งมากนะคะนี่นะคะแม่ๆค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกทีนะคะในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ